สวัสดีจ้ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าได้ฤกษ์ได้ยามพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาแนวใดบ่เคยมาเบิ่งนาจักเทื่อมันมาเบิ่งนาอีกเทื่อหนึ่งก็คือยามเกี่ยวนั่นล่ะพี่น้องรถไถนารถอันเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นก็มาฮอดแล้ว เพิ่นมาฮอดก่อนเจ้าของนาอีกพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ไฮเทคยามอันจ้างงานกันก็จ้างผ่านโทรศัพท์พี่น้อง มาจอดฮอดเรือนเด็กน้อยขี้ดื้อก็มาเล่นนำจ้าหลานอยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะจ้าเพิ่นมาเล่นนำมาเล่นนำมาฮอดเพิ่นก็ถือขนมมาเพิ่นก็มาให้แกะสู่กินว่าจั่งซั้นซะเถาะเอาแพแยงแพเยิงนี่เอามาลงไว้ท่ารถเพิ่นเด้อพี่น้อง ว่าสิเอาไว้อั่นเฮ็ดแนวกับเอาไปขาย อันใส่ไว้เทิงสองอันเทิงรถเทิงข้างล่างพี่น้อง รถเพิ่นก็เกี่ยวไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นน่ะจ้าข้าวก็ล้มล้มพี่น้อง แต่ก่อนนี่ข้าวบ่ได้ล้มเดะข้าวผู้ข้าก็บ่ได้งามปานใดดอก ต้นเตี้ยๆแหน่ล่ะ แต่เสียอย่างเดียวพายุไอ้อิหยังนะคันแม็กกี้นั่นน่ะมันมา มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวมันล้ม มันมาสองมื้อพี่น้อง วันที่เจ็ดกับวันที่แปดมื้อนี้วันที่เก้าได้ฤกษ์ได้ยามในการเกี่ยว อ้ายเพิ่นก็พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชในการโกยข้าวขึ้นมาให้ทุกเม็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวใจเย็นของเพิ่นคักแท้เด้ว่าก็ว่า อันอ้ายเจ้าของรถนี่เพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องกันนั่นล่ะ ผู้ขับก็ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องก็อันใช้พี่ใช้น้องนี่ล่ะเนาะอย่างว่านั่นล่ะ ใช้เพิ่นซุปีซุปี อืมปีนี้ก็มาหยาดช้าแหน่จักหน่อยรถก็เลยอั่นโซ่ตกพี่น้องเอ้ยเสียดายคักแต่ก็หยาดขวดใหญ่หนึ่งเด้พี่น้องเหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งนี่หยาดเลยหยาดแล้วก็อธิษฐานไปนำสาธุเอ้ยข้าวผู้ข้าบ่งามก็สร้าง ให้มันได้อุ้มหนึ่งว่าซี้นะ เอออย่างมันบ่งามก็ให้มันได้อุ้มหนึ่งเพราะว่าเจ้าของนามันขี้คร้าน มันบ่มาเบิ่งนาจักเทื่อมันขี้คร้าน มันว่าอั่น อันมื้อนั้นมื้อนี้แล้วมันก็บ่มาพี่น้องเอ้ยเว้าอีหลีโตข้อยนี่บ่มาเบิ่งเลยใช้แต่น้า อันหว่าน ไถเอาไถไถก็ใช้เออใช้น้านุ อันหว่านก็ใช้น้าสัง ผัดเกี่ยวก็ใช้รถน้าเซียงใช้น้าบุ้มจั่งซี้นะมีแต่ใช้น้าน้าชายเพิ่นขยันมีแต่ผู้ขยัน หนุ่มโสดทั้งหลาย แต่ว่าน้าเซียงกับน้าสังนี่น้าสังนี่สิแต่งงานพี่น้องบ่โสดดอกโสดก็แต่น้านุกับน้าบุ้มนั่นล่ะผู้ขับรถผู้ขับรถอั่นไถกับขับรถอั่นเกี่ยวข้าวนี่ล่ะโสดพี่น้อง เออโสดแต่บ่รู้ว่าสนิทบ่สนิทเด้อบ่มั่นใจบาดเด็กน้อยก็อ้วนอัวอย่างที่เห็นนั่นแหละม่วนเขานั่นล่ะ อันอู่ขาดอยู่ปานใดก็พากันไปนั่งเบิ่งติล่ะพี่น้องหงายหลังตึมบาดหนึ่งเทิงกระโดดกะพองเทิงอั่นแพแยงกะพองย่างของหน้าของหลังโอ้ยลูกหลานก็จักแม่นหลาย หลังจากนั้นก็เข้ามาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ได้อุ้มหนึ่งพอดี ก็เลยคุยกับน้าเพิ่น น้าเพิ่นว่าหม่องนี้มันบ่ค่อยเปียก เอาไปขายก็ไปขายหม่องนี้ละ ก็เลย ลาวก็เลยมาเทให้เทิงหลังรถจั่งซี้เลยจ้า บริการแบบทุกระดับประทับใจว่าจั่งซั้นดอก มาโกยข้าวให้กะพองพี่น้อง เออ ฮักโฮมกันตั่วพี่น้อง ก็โกยข้าวให้ โกยข้าวซอย เอาใส่ลงกระบะให้มันดีๆ บ่ให้มันล้นมันเหี่ยนั่นนะ อันนี้ก็ได้อุ้มหนึ่งเกือบตันหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง เกือบตันหนึ่งนี่ เออ แปดร้อย เก้าร้อยโล โลได้อันโลละสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ไปขายก็ไปขายพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ ไปขายให้พี่โอน เป็นอันน้าเขยเนาะ ก็ไปขายให้เพิ่น ข้าวก็บ่งามปานใดดอก เพิ่นก็ให้ราคาเกรงใจกันนั่นล่ะ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ข้อยก็บ่ต่อบ่ขอดอก เพราะว่าอันได้สิบเอ็ดบาทก็ดีใจแล้วล่ะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่ไปขายได้เก้าบาท สิบบาทก็เอาพี่น้อง เออ เฮา ข้าวขี้ร้าย เฮาก็ต้องยอมรับว่าข้าวเฮาขี้ร้าย อย่าไปโสเอาราคาดีๆ มันก็บ่แม่นแนวเนาะ คันค้าคันขายนี่ก็ เขาก็ต้องมีต้นถอกต้นทุนเขานั่นล่ะ เออ ข้าวก็หลายจั่งซี้เลย เต็มกระบะหลังก็ดีใจอยู่จ้ะ เหลือนาอีกประมาณทุ่งหนึ่ง อันอีกฮ่องหนึ่งบ่ทันได้เกี่ยว อันนั้นก็สิไว้มาเป็น เป็นอิหยังนะพี่น้อง เอาไว้มาเป็น เอ่อ เป็นข้าวปลูก อย่างที่เห็นเลย นี่ก็ขนไปขาย ยางรถก็ บู๊ย แบนเลยล่ะพี่น้อง ลืมเติมลมมาก็พองกัน เด็กน้อยก็ม่วนม่วน บัดนี้อุ้มที่สองก็มาแล้วเด้อ อันป้าเพิ่นว่า อุ้ย ข้าวงามคัก ข้าวงามคัก ฮ่องนี้งาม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  เพิ่นว่า ได้หลายหลาย แต่ข้าวเปียก เออ เพราะว่าน้ำมันแช่พี่น้อง